ผมจะไปที่พี่ติ๊กคุณมาริรัตน์สั้นๆก่อนพูดถึงสารวัตรจ๊าบสักนิดหนึ่งเท่าที่ได้สัมผัสสัมพันธ์ด้วย นะฮะ ฟังคุณน้อยแล้วเป็นยังไงฮะ
คือ ไม่รู้สิคือเขาเป็นคนสมถะจริงๆอะนะคะ
ครับ
นี่นี่เล่าให้ฟังตามตรงว่าน้อยเองก็เป็นคนแบบนั้น เขารู้จักเราเขาก็ไม่ได้มาทักทายนะ น้อยเข้ามาที่ที่ชุมนุมเนี่ย เกือบตลอดแต่ไม่เคยเข้ามาหาดิฉันสารวัตรจ๊าบก็เหมือนกัน
ครับ
ก็เจอก็ไหว้พี่แค่นั้น
อืม
นี่คือคนจริงค่ะพี่น้อง แล้ว ที่ ที่รู้สึกเราเองก็รู้สึกมากๆเลยนะก็คือน้อยเขาบอกว่า เขาเป็นคนพูดน้อย
ครับ
เมื่อตัวเองก็เป็นคนพูดน้อยด้วยคือน้อยเนี่ยนะคะก็เป็นคนพูดน้อยด้วย เมื่อเกิดเหตุขึ้นเนี่ย คุณสำราญจำได้ไหมวันที่เจ็ดอ่ะ มันสรุปเลยนะ
ครับ
มันสรุปมันนี้ใครไม่รู้ไอ้คนไหนไม่รู้เป็นคนแรก แต่ข่าวที่ออกวิทยุออกโทรทัศน์เนี่ยสรุปเลย แต่สรุปว่าเป็นผู้หญิง
อืม
แล้วก็มีระเบิด
ครับ
พูดอย่างนี้แหละนะคะเป็นผู้หญิง แล้วมีระเบิดตายในรถ เมื่อคุณน้อยพูดถึงว่าสารวัตรเขาเป็นคนที่พูดน้อยเนี่ยเรานึกถึงเลยว่า เมื่อไปตรวจพบโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะตรวจพบอัณฑะเนี่ยตอนบ่ายๆ ก็บอกว่าเป็นผู้ชายยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะตอนเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็พูดแล้วว่า มีระเบิดอยู่ในตัว มีระเบิดอยู่ในรถ พอเป็นเจอว่ามีอัณฑะเนี่ย มันยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเรานึกถึงใจเขาค่ะ หนึ่งนะคะดิฉันจำได้ว่าดิฉันเริ่มสะดุดใจเมื่อไหร่ สมบูรณ์มาพูดบนเวทีบอกมีเพื่อนเขาเสียแต่เขาไม่ขอเปิดเผยใดๆทั้งสิ้นนี่ก็คือความน้อยใจของคนที่รู้จักนะ ก็คือเองประนามไปทั่วละเอาไม่ต้องพูดละ ก็หยุดซะนะคะแล้วเหมือนน้อยเขาคิดอ่ะก็คือจะกลับไป จบที่นี่นะคะแล้วก็กลับไปเงียบๆอยู่ที่บุรีรัมย์ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่แล้วเขาโดนกล่าวหาแบบนี้เขาก็จะไม่โต้มีประโยคนึงที่น้อยพูดนะคะก็คือ สมมุติว่าใครเขาเข้าใจผิดอย่างไร ไม่ถาม สารวัตรจ๊าบก็ไม่ตอบเหมือนกันเลยค่ะคุณสำราญต่อให้เค้นเราถามน้อยอย่างไรเนี่ยน้อยก็จะไม่พูดก็จะบอกว่าความรู้สึกมันไม่มีอะไรแต่เราเนี่ยรู้สึกแทน
ครับ
เรารู้สึกเจ็บช้ำแทนเรารู้สึกโรคนี้มันยุติธรรมไหมสำหรับคนคนหนึ่งที่ตลอดชีวิตเนี่ยเขาไม่เคยทำเพื่อตัวเขาเอง ยิ่งครอบครัวน้อยนะคะน้อยไม่พูด การุณไม่เคยพูดแต่ดิฉันในฐานะเพื่อนการุณจะขอพูดแทน น้องการุณถูกยิงตายค่ะพี่น้องนะคะเพราะการต่อสู้ให้กับพี่น้องชาวบุรีรัมย์
ครับ
พ่อก็ถูกฆ่า แม่เลี้ยงคือเขาหย่ากับแม่นานแล้วนะคะกับแม่แม่คนแรกเนี่ย แม่เลี้ยงซึ่งอยู่กับพ่อมาตลอดก็ถูกฆ่าน่ะพี่น้องแล้วจะเอาอะไรอ่ะใช่ไหมคะชีวิตนี้มันขมขื่นมันจนเหมือนต้องสาปหรือเปล่าที่น้องพูดเนี่ย ที่น้อยพูดเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น เรียนก็พูดกับพูดถึงน้องสั้นๆกันแล้วกันว่า เราเจอคนจริงที่จริงยิ่งกว่าจริงค่ะไม่พูดด้วยคำพูดค่ะ
ครับ พี่น้องครับผมว่านี่คือความงดงามอย่างหนึ่งที่ อย่างน้อยพี่น้องในกรุงเทพหรือส่วนกลาง นะฮะ บริเวณโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพนี่ เห็นว่าพี่น้องนี่แค่อยากจะจุดเทียนหัวใจจะขาด อยากจะจัดงานจัดเวทียามเฝ้าแผ่นดินฟังที่คุณน้อยพูดพี่น้องครับ สารวัตรจ๊าบต้องไปขนรั้วรั้วเหล็กแผงเหล็กอย่างนี้นะฮะ จากสามจังหวัด เพราะในจังหวัดไม่มีใครให้ความร่วมมือมันกลัวอิทธิพลตำรวจชั่วกลัวอิทธิพลมืด นะฮะไม่ใช่มันขอถอนคือแต่ละคนนี่ อาจจะมีความกลัวตรงนี้อยู่นะครับ คุณน้อยมีอะไรฮะ
แผงเหล็กที่บุรีรัมย์ก็มีค่ะแต่ไม่พอ
ไม่พอ
ค่ะคือว่าความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งอะไรที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาจะไม่ทำเลยค่ะ ต้องเอาแผงเหล็กมากๆกั้นหลายๆรอบแล้วกั้นทุกจุดเขาจะเป็นคนที่ทำงานเขาใช้สมองเขาวางแผน
มากๆ
แล้วเขาใช้หัวใจในการทำงาน ขอขอพูดถึงการบุกวัดเบญนะคะ
ครับ สารวัตรจ๊าบตอนวันที่เรามายึดทำเนียบใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ที่ที่บุกวัดเบญในสงครามสงครามเก้าทัพอะค่ะที่เขานำกาดไป ที่วัดเบญเนี่ยจะไม่มีห้าแกนนำไปฉะนั้นคนที่ไปเป็นกาดอาสาจะน้อย พอคนน้อยปุ๊บคนความฮึกเหิมคนก็ไม่ค่อยมีฉะนั้นมีเท่าไหร่สารวัตรจ๊าบก็ตั้งแถวแล้วพาฝึกแล้วก็พาทำ แต่ที่วัดเบญบุกได้เป็นด่านแรก แต่ไม่ได้ใช้กำลังนะคะสารวัตรจ๊าบถูกตำรวจตีหัวสามครั้ง ตำรวจท่านนั้นถ้ายังจำได้สารวัตรจ๊าบเล่าให้พี่ฟังบอกว่าผมก็เป็นตำรวจคุณจะมาตีอะไรหนักหนาขนาดนี้คุณตีแค่พอสั่งสอนก็พอแล้วสารวัตรจ๊าบก็คว้ากระบองของตำรวจมาฟาดโล่
ตีโล่ตำรวจ
สารวัตร ค่ะตีโล่ตำรวจสารวัตรจ๊าบไม่ตีตำรวจสารวัตรจ๊าบทำงานจะยืนระหว่างตำรวจกับพันธมิตรพันธมิตรห้ามตีตำรวจนะครับถ้ารักผมเชื่อผมและตำรวจก็ห้ามตีพันธมิตร และในการที่บุกได้ในครั้งนั้นใช้ ใช้หลายวิธีมีให้ผู้หญิงไปยืนคุยกับตำรวจด้วยและสารวัตรจ๊าบก็ไปยืนอีกฝั่งหนึ่งกับลูกน้องคุยไปเรื่อยๆแต่ได้ส่งซิกเอาไว้ว่าพอตำรวจเผลอเหยียบหลังผมข้ามไปเลย สารวัตรจ๊าบเป็นคนตัวเล็กนะคะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนและผอมๆแห้งๆ แล้วเคยลดความตัวเขาเองจะปวดต้นคอปวดหลังปวดกระดูกตลอด แต่เขาได้บอกกาดที่คอยระวังว่าถ้าตำรวจเผลอเหยียบหลังผมไปเลยเพราะเขาจะพูดในลักษณะก้มๆมาไว้เตรียมเตรียมเอาไว้และครั้งนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี และมีการบุกไปที่ทวงคืนเขาพระวิหารนะคะที่บุรีรัมย์จัดรถไปสองคันเตรียมธงเตรียมอุปกรณ์อย่างดีในการไปของเขาเขาก็ยืนนำหน้าตัวเล็กๆคนเดียวแล้วมือถือโทรโข่งไม่มีอาวุธอีกเหมือนเดิมนะคะเขาไปด้วยใจ แล้วเขาใช้มันสมองในการคิดวางแผนเพราะเขาเรียนมาด้านนี้โดยตรงเขาเขาพาไปบุกที่เขาพระวิหารได้ แล้วมาอีกครั้งหนึ่งที่ลำตะคองเมื่อครั้งที่ ห้าแกนนำเป่านกหวีดทุกคนพากันมาส่วนกลางทั้งหมดแต่การปิดสี่ภาคเป็นความลับใช่ไหมคะ พวกเราก็ทำงานช่วยกันตอนเช้าส่งสามีมารถบัสสองคันตอนเย็นดิฉันก็ส่งมาอีกสองคันตามมาสมทบแล้วสามีก็บอกว่ามาแวะให้กำลังใจหน่อยแต่จริงๆแล้วเขาต้องการกำลังเพิ่มแต่เขาไม่ได้บอกทางโทรศัพท์คันที่หนึ่งก็เข้ากรุงเทพส่วนคันของดิฉันก็แวะไปหาแวะไปหาก็เลยลงช่วยสารวัตรจ๊าบครึ่งคันแต่ยังไงคนก็น้อยจะปิดถนนที่สายอีสานสองเลนก็ไม่ได้ก็เลยปิดได้เลนเดียว โดยการวางแผนอีกเช่นเคยคือถ้าคนน้อยก็ต้องไปซุ่มแต่ตีสามเพื่อไม่ให้ตำรวจรู้ว่ามีคนจำนวนมากแค่ไหนจะปิดถนนได้ยังไงเขาก็พากาดไปนอนอยู่ใต้ต้นกระถินยักษ์ข้างๆเขื่อนลำตะคองพอหกโมงเช้าก็มาปิดถนนแล้วก็เรียกผู้หญิงตามไปสมทบสารวัตรจ๊าบก็ปิดถนนได้ในจำนวนคนที่น้อยมาก ปิดถนนที่ลำตะคองแล้วทั้งวันก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะตากแดดดิฉันจนได้ถึงนึกถึงว่า ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ทำไมถึงมีใจทำไมถึงทำได้ขนาดนี้เพราะในเมื่อคนน้อยเนี่ยก็จะต้องวิ่งตลอดเวลากาดจะเผลอกาดถือไม้กาดห้ามเผลอปลุกกาดไม่ให้หลับเพราะว่าทั้งคืนแล้วก็กลางวันอีกทั้งวันนปกก็จะบุกด้วย สามีดิฉันวิ่งทั้งวันในการดูกาดเสร็จพอตอนเย็นก็ได้รับโทรศัพท์จากส่วนกลางบอกให้พี่ชัยวัฒน์สลายพวกเราก็มารวมที่กรุงเทพ ในการทำงานแต่ละครั้งเขาจะไม่มีอาวุธ ถ้าเห็นภาพหรือใครสัมผัสกับเขาอ่ะทุกคนไม่มีคำพูดพูดไม่ออกค่ะร้องอย่างเดียวเขาทำงานด้วยใจจริงๆเขาใจใหญ่ค่ะเขาเป็นตัวคนตัวเล็กและใจใหญ่
ครับ เอาละครับ ก็ผมคิดว่าผมได้ตัดสินใจถูกดีมากๆวันนี้ที่พี่น้องได้พบกับคุณน้อยนะครับ แล้วก็เราเนื่องในวันตำรวจ เรา มาพูดถึงตำรวจดีตำรวจแกร่งตำรวจกล้าอย่างสารวัตรจ๊าบนี่มันช่างคุ้มค่ากับรายการสภาท่าพระอาทิตย์จริงๆใช่ไหมครับพี่น้องครับ